ไปชิมทีละหน่อยฮะล่ะโอ้ยเพิ่นว่าขั้นเกรงใจเลยไ่ได้กินแน่เพิ่นบ่ต้องเกรงใจเพิ่นเพื่อนเอิญมาช่างอะไ้บาบอดนี่ฮะอะันใดอันนี้ฮะในหม้อนี่นนต้หมหรือว,ว่าแกงนี่อันนี้ก็ต้องถามเจ้าของผู้เฮ็ดผ,ผู้เด้อข่อยก็บ่ฮู้ชื่อเด้ผู้น,น่ะผู้เฮ็ดถามเพิ่อนด้เฮ็ดหยัางนองมุกนี่เจ้าว่าในต้มลูกต้มรัวมิดเนาะ ขึ้นครั้งนี้ก็อยู่ที่เฮือนของน้องลูกป่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดยางนาะคือว่าหลายคนถ้ารถก็จอดแถวอยู่คนยันย้วันอยู่พี่น้องไอ้โพดโพว่าหลายเนาพี่น้องไอ้มาเบิ่งกันว่าเพื่อนเฮ็ดยางกันเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีพังกันเบิดชูกคนเนาะพังลาวพังไทยต่างประเทศน้ำพี่น้องเอ้ก็ยินดีต้อนรับกันเบิดชูกคนทั้งพี่น้องเอ้ปะเพื่อมาเป็นการเสียเวลาเวลาเนาะ ไปเบิ่งเลยว่าลายคนแห้งพี่น้องอยแปลกอยู่ว่าเห็ดยังกันพี่น้องยบ่บววัดจะเข้ามาทอดกับรับกล้องเข้ามาเลยว่ามีแต่คนต้องไปเบิ่งไปหัดชมน้ำกันไปเด้พี่น้องยวอัดยวอัดโย่วโอ้โถดอยดยมีแต่โอ้มีแต่เอฟซีมีแต่ยูทูบเบอร์เนาะนี่ว่าเสียงคนหลายโดยสบายดีเด้อทางนี้คือหลายคนทั่วนาะนี่ย chờ rồi rồi Đôi, rồi bạch ta là nó có sòng có có sòng có sòng có có เนาะทางนี้ก็ได้รถมาส่งสังกะสี<ด>เฮือนคั่วเนาะนี่ทางเบาตูนเพ,พิ่นพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้อัปเดตงานเพินพ่นบุกเข้าไปสนเพิ่นดีกว่าได้ห้างเอาโอ้โหหลายคนเลยพี่น้องเราติทสามม้วนกำลังต้มหม้อสองพ่นว่ะด้วยพี่น้องเลย S <S <an> โอ้เดตาแซ่ปุ้ยนี่อะไรกำลังทางเฮือนครัวเฮือนชานก่อนได้ไอ้เนี่ยเหน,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 นื่อยเนาะเนี่ได้สั่งกระสอบกระสีมามาทักทายสบายดีน้องมวยก้อนเยสบายดีโอ้เจ้ากินน้ำเพเลินอิ่มหลวงว่เด็ดเลยอ๋อ้อเลาโบเห็นเจ้าเข้ามาเนี่ยมันเจ้าลี่อยู่นี่เนาะ <c oughs> หลานนาแล้วหลวงบ่ายังจะให้เหรน้องเป็นทุกข์ โดยโดยกินแต่โดนละบอจังหวะอิ่มแล้วคือว่ายังต้มเต็มหม้อเยอะนะโดนเติบแล้วกินแล้วสิไปใช้บ้านนะอิ่มแล้วมาหาดำนาหลายคนมอดำนาจะค้นเลยหาคนก็ลายแล้วสี่หาคนเอาหม้อคนไปซอยฮะเดี๋ได้จะค้นไปซอย น้ำย e> ja ังจะยังตักกินในน้ำแก่มาหรือน้ำฝน่ยโอ้เจ้ากินนี่นี่บ hmm. ้าน้ออทางบรตูเองพี hmm. ่น้องเลยพิ OR ่นก็ได้มามอบสังกระสอบกระซี่ฝนโตกงแห้งม่หนมวยคืนเี่ฮะโมแหงบันไดคือน้ำลายแท้ะฮะนะ หอยตกไปมันดนตกดุนเออมันหอยลินบ่ดำทุ่งไหนละทุ่งใกล้ยี่บ่หรือทุ่งไหนดยนานาสารฟันเออดำยันนี่เหนน่อยกว่าทุ่งทางนั้นฉันดอกแล้วแล้วทุ่งทางนั้นว้าแต่เห็ดจากทุ่งเด้อนี่ยเพอแต่ยังเหลือหลายแปละ น้องป่าเพิ่นเอิ้นเจ้าอะไรก็แค่นี้ใครสิได้เอิ้นนะคืนนั้นนเจ้าจอยจอยล่ะเอิ้นจอยบ่เจ้าบุกินบ่จังว่าจอยกกินแต่่วาหุ่นนะนี่บ่าหุ่นนะนี่แหละคนไทยเพิ่นมักขนาดละหุ่นนะเนี่ยโดยโดยอาชันอายบุรบกวนแล้วเด้วยสิจะไปบึงทางสังกระสีกันเด้อโดยโดยอาสบายดีเลยน้องละ พี่น้องเด็กพี่น้องสังกัดสีเฮือนครัวก็ยังมาครบแล้วบาปบาตัดีใจน้ำเด้อน้องป่าเนาะแต่ว่าทางเฮาได้สัมษณ์ทางบ่อตูนเพิินเนาะรว,วมก่อนหนะ้านี้เพล่นว่ายังบ่คคลายอันลายย่างอยู่เพิินว่ายังกระโลแลวก็บล็อกแลวก็ลายอันนะพี่น้องเ้ยปูนปีน ส <f> ีเฮือนสีซานหรือว่ามันยังต่างๆนะนะครับโอ้ก็ต้องถ้าเกิดว่าท่านใดอยากซอยเรียกคนละนิดละหน่อยก็ซอยกันเข้ามาในพี่น้องไอ้บัวสิซอยเข้ามาทางใดก็เพื่อให้น้องลูกปลาเพิ่นได้เฮือนได้ซานให้ได้อยู่ตามที่ต้องการองด้วยด้วยด้วยตัวแต่แซ่บอะลยนี่เนาะ ดอยดอยดอยน้องเพิ่นอิ่มเพิ่นละม้อใช่ไหอย่งนีนดนไบ่ดีอ่น้อดยดดยกางสาวมุกตะวันเพิ่นก็ได้อาหารมาได้ใส่น้องมาเลี้ยงน้องเลย เจ้าเลี้ยงเองบ่นี่ยบ่ใพ่นน้ำกันกนเด้เจ้าเด้อโดยโดอดายได้เบิหมอนึงเราบ่เนลยได้มนที่ทางอันเา่เพื่นโตใหญ่แล้วเนาะตัใหญ่เลยกินไลยแม่ด้ยกินล่แอ้ดน เห็นเรานำาล่ไหลน้ำข่ายชิมน้ำเนี่ยได้จกถวยใช่ไหมโอ้ข่ายบ่ออยู่มาจะกินถ้าชิมน้ำจะว่าถือขงพเยกินโน้ตได้ถ้าิกินเบิดบัดเดียวว่าไปชิมทีละหน่อยล่ะโอ้ยเพ็่นว่าขั้นเกงใจเลยบ่ิกินได้เพ่น่ต้องเกงใจเพนว่ามาสูงนั่นแล้วบ่เนาะเช็ดช่ยเกงใจแต่่อนเกงใจนะเนก็ต้องเกงเต้องเกงไงกดนะกันะกนะ หากแตว่าทานคอยกินใจนี่คอยจะกินบอันนี้หมอนี่กะคือว่าโอเคนะมือนี่นะมือก็กินแล้วเซลนี่บุมมนปูร่างวยบานี่ด้ยังไงบานเพราะว่าคนยังมทัยาได้ยังไงก่อกกองบ่หากสามบุมิ่กบุมมเป็นร่างยแล้วบานคร้ใครนำลายนี่ฮะมาจากคนบาบุญมือนี่ใช่มาหาคนมาหาคนเลยคนเลยหาบ๊ายหาบาอกบ มาหาปนพี่น้องมาเนี่ปัตตอมือวันอยังเนาะมาเนี่คือเข้ามามีแต่ยูทูบเบอร์แท้เนาะบาน้องบางมือเข้ามาบ่ได้หลายเลยช่วงจังหวะอ๋อมือเด็กมินิอยู่พี่น้องเลยคือหมู่บ้านนี่หลายบ่าหมู่บ้านนี่คอยกับบได้เข้ามาหมู่บ้านนี่มีที่นึงกี่สมอยมีแต่บาวตุนกับบ่ญาว่ะวันเด้อเด้อหมู่บ้านปนกับ่ได้มาดีพาไปกีนพาลูกพาเมียไปเฮ็ดบุญทำบุญหมู่บ้านนี่เข้าปรรษาพี่น้องเลยเนาะ แม่มหาพนทมือออกอาลบาไมแล้วเนางไปต่อไปจะม่าสาพคนเหาอออกอาละบาดไม่มันชุกพอมันสิบรหยบวะนี่คอบพุทธตองทางมาที่หม้อเนาะ่ล้อก็ย่างมาที่เราเอ่อเพิ่มเอิมมาใังไงบาบอเนี่ฮค่ะอันไดอันนี้ค่ะในหม้อนี่ต้มหม้อหรือว่าแกงนี่ อันนี้ก็ต้องถามเจ้าของผู้เฮ็ดผู้เลิกคอยกับหูฮู้ชื่อเลยผู้นาผู้เฮ็ดถามเพี่นุ้งเฮ็ดย่างนองมุกนี่เจ้าว่าแม่ต้มรูวต้มรัวมิดเนาะต้มรัวมิดพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างนี่เอาลูกในหม้อเดียวเลยรวมย่างอา่ะรวมซีนว่วหรือม,มีครบตะแต่แมงมันมีบดว่วว่าต้มมีบดอยู่ในหารยังบุมีแต่แบบหมกิกเกลือบเป็นนัวมีครบเลยเลย นี่ภูดิทฐาล้างถ้วยกะไันใช้ภูดิทฐาล้างถ้วยนั่นวะหมอสองใกล้เด้อมาเด้อมาเด้อมาแม่หมอสองมาเอาอันกอกสองนี่กระชั้นอ้ายเอากินเบิดได้หนิอ๋อแล้วเอ้าห้องงานบอกออกมาจะเถื่อห้องพี่ยาสิไปามันเพิ่นป้อนฐาล้างถ้วยไปป้อนหัวออกมาเลยจ้าอิ่มแล้วบ่อเลยข้าในอิ่มแล้วไอ้กินนั่นเนี่ยเจ้าอดกมาโอ้ เจ้าว่าวผูล่างถ้วยนี่ยนะมันเชียงกล้องนะข้างในผูรอล่างถ้วยใันผูมีเนี่ยแต่ต้องมวยว่าถ้าเราล้างถ้วยใช่เห่ก็ต้องมวยใช่งเตี๋ยนะงเตี้ยงกินเขาเมื่อกินเข่ากินยงไรคือว่ากินจิ้มจุ่มอยู่เนื่อกินเข่าอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เลยด้วย กินต้มเม็ย <boundaries> ังบ่อิ่มน้องเปียเมื่อกินข้าวอีกประมาณนี้พี่น้องเอ้ยคือว่าน้องเปียเพิ่นเกรงใจยูทูบเบอร์บ่มียูทูบเบอร์น้องมวยเพิ่นก็เกรงใจคือกัน่แม่นจังบ่ออมากินตัวว่าอิ่มเอน้องมวยเพิ่นกเมื่อดาาคาอันถาเก็บวจักอ้บ่บ่น้องมวยเออเข้าลี้เห็นยังอยู่น้องล่ะยังข้าลี้ ฮะเสียงมันก้องเนาะไปน้องเลย,ยเน,เน,นี่าทางสาวไล่เพิ่นกับง่งแล้วมสุกอยู่บนอ้อ่งนะงวววววว้วว้วาว้าาานะอันนี้เปิดผ้าพี่นี่เป็น มีกอกชองกอกสาม่สมงยสินเย้กะาน่ขนามาหมออสเชิมน้ำยูกอกนี่กอกแรกเบิดไปแล้วกอกองนี่สิบายน้ำอยู่จังเล็กจังน่อยกอกชองนี่ยโเกใจได้ป่ะนี่กอกหนึ่งเก่งใจแล้วโดยสบายดีดีเลย พด้พ่อกันดนหางหายไปหมเลยสบายดีเด้อเลยพ่อกันจนี่เนาะปากร้ายผูและคนนดูเมือนพี่นเลยต้องขอบคุณขคุณดแหลขอบคุณต่อพานังทองวนเหมอนี่ปเกกินใจได้นองมุ้ไว้ผัดเอาเอ้าจริงนะปน้หาบออมือได้ปนีหใช่พลังหยุดเต็มมือได้ลัดได้ปนหาลังาในยังบจีน้ใช่บะเางีนขานี้ ทางน้องๆมันกัไปน้องป้ากัไปหับอารุษิงน้ำบอตูนพี่น้องกินเมื่อกี้กับกอกหนึ่งเนาะอันนี้ก๊อกสองก่นก๊อกสองแล้วน้องมวยก็ไปว้าวขาปานกินเหล้าเนี่ยพอด้ไหมบอลตูนยังมาตายยังมาได้กอกเดี๋ยวไปเอ่ยมาตูนมากอกองกันว้าวส่งพักกันกอกเหล้าท่านเจ้าเอ้เนาะยกสองเนาะหนึ่งไปแล้วพี่น้องเนยเลยมอญเขาใส่กับเพื่อนยุ้งกุเช่นอ่าเขาเอิ่อลูกจุ่มบ่ เนียนป่ะขันหาต้มมั่วเนาะต้มซุกี้ก็คือแบบนี้เนาะต้มรวมก่อยว่ะพระ่าน้ำนอมุกว่าเมื่อก่อนมีหมอนึงเนี่เห็นย่างนอมูตบ่าหซุกี้ข่อยเรว่าต้มรวมข้นก่อยว่ะเมื่อก่อนเนี่ย้อด้ได้้ได้้้ไดนไะมาไอ้ได้ไ้้ได้ไน้ได้ได้ได้้้อา้้้้้้เ่ ยันเบิ่งกินหลายตัวมาจักยังเมื่อยเผาหอยและสิลุยโตอยู่ไหมทำไมอีกเผาก็มีด้วนี่อันนี้ขออนุญาตถามทางสมุกเป็นเรื่องโอกาสเนาะเนาะนี่ครับคือแบบนี้นะพี่น้องกรหมอใหญ่เอื้องเทิงหมอระทะทข่าแดงเลยบอกเลยเคยอันไหนเคยเคยว่ากับอันเคยถามความรู้สึกของน้องฟ้าและการน้องมิตาหันเจทีแต่ว่าน้องมิตารเป็นปัญมาแบบคืออยากยางอยากประมาณนี้นะจนกว่าอยากชินได้แล้วบางทีทำเพื่อนายเพื่นทีน แต่ละงงคนนี้เออด้อเาคุณสาุน้ำเนาะโดยชินดดดก็ได้ช่ไหมว่าใส่ชินแาดมันต้องมีทานเนาะแบบนี้แล้ว้องมีล้านโปเปยดพรมันยังเศร้าอยู่บบนีี่ง่ายกว่าับท่านใจเนาะทนใจชั่วต้องไปวลาแบบใส่ปิ่นเนาะปิ่นปิ่งโอ้มาๆๆๆๆมาๆมาเนลงรวมเลยบัเดียวเลทางน้องมินตาเพื่อไปใช้ย่งบมามาแล้วกัแ่อ อาเด้อบดนี้เด้อๆกินแน่บาดนี้ได๋มาๆรับตอ้วยฮะตักให้เถอะกินดีั้งกล้องดีจันดใ้ต่จเ็หน้าจะกินได้อีกีเหมือนจกินแล้วได้ยินแต่เสียงเด้กินดูแล้วทําไงดี่บุญอออกินนะครับแล้วบ่ข่อยบ่เคยเกรงใจคนอือว่าคือว่าเกรงใจแม่นบ่เพิ่นเกรงใจเด้เนาะ เอาไ้อเกาเเลอเกเโอมได้เก่งใจแพ้แล้วเบิ้งก้อนนี่แล้วกัได้เบิ้งเชิงกนเนาะเบิ้งก้อนบเบิ้งพี่น้องเบิ้งเชิงก็อิ่มบางไพ่ได้เบิ้งทีดนี่กินเอาน้องๆเพิ่นจะไปโอ้บแล้วยเลยคอยหอได้บัคอยสิปุ๊บได้บัเจ้าอิ่มแล้วบเลยนี่อิ่มแล้วเบิ้กอกไนแล้ว กอบซองมันยังเต็มหม้ออย่าหม้อพันหม้อกระทะอย่างไเลยจากน้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบมุขอบใจทั้งผู้ใหญ่พันใลายด้วยนเนาะรวมถึงจังหวะพอดีพี่เลยเนาะรวมประทานอาหารเนาะเรียบร้อยแล้วกเลยฝากกองน้ำเลยหมือนฝากกองน้ำเดไม่เลี่ยงลงมาเลยเนาะเมถงเทุกนบุญลายด้วยนะแล้วก็ดว่า ฝากทองน้ำชางนองมุกเพิ่นมื่นหนึ่งพี่น้องอยู่ว่าบุญปากโดยโดยบุญปากมีหลายมื่นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคนแซ่บหลายจนเบิ้งยื่อพี่น้องเอ้บบาทนี่หลายอิ่มแล้วผมบาทพี่น้องไปแล้วกองหนึงเอากระปวดเสียงคนหลายอันว่ามาเห็ดยังมันสามเพิ่นชวนมากินชิ้นดานนี่เนาะโดยโดยเอาละนอนอยู่ห้องขามมาเพิ่นเอิญมาเด้อมาเด้อเพิ่นเอิญมากินชิ้นดานน้ำต้อง ขอขอบคุณขอบคุณทางสาวกเพิ่นเนาะอาจารยสิบอขอบคุณมากิงก็โดยขอบใจหลายๆยามท่านกินขอบคุณเติยค่อยก็สิซิมกินนําอยู่แต่ว่าเป็นห่วงทางน้องๆเพิ่นันน้องๆเพิ่นบ่อิ่มก็สิบ่ือยากเพิ่นบ่บ่กินนําแล้วสงสารน้องๆเพิ่นเสียเพิ่นเมือเมือเพิ่นพบคนหลายบ่น้องเปียเนาะนอกนั้เมื่อมาบ่อือมาแล้ว น้องมาตอนนั้นไกินน้ำกันตัเล็กจังน้อยพอ่าแล้วรเพินสามุกนชวนแล้วเริ่มจินส่เาแค่กะเาพลิกบ่แล้ม่แต่เทียงมาเด้อพี่น้องเอพีวัตสุขพลน้กันเด้อเตียงบลาอันนั้นิกบลาคลิ เนื้อกระเทียมอะไรแล้วกนะ็มะนาวผีวใสมะเขือพิ้งค์หื้กเบิ่งแล้วเนาะว้าแต่เมยตะเกียบซื้อมาเป็นชกใหญ่เลยเนาะนี่เพื่อหลายคนก็พริกน่าก <c ười> ินหน่อยน่าสมุนาก็ตัวย่านมันมาานี่เผ็ดนะคือใผสมแหนมกับเทียม นงปะไปมาก็ทองบ่อมามามาง,งอ่ะห้องแล้วม <c oughs> แล้วแต่เก่าเรา <c oughs> บบได้อายได้น้องปากินเนาะวายเราจะไปนี้เราแต <c oughs> เรา <c oughs> แตม่มีงานเลยนยานเจ้าบ่บอเราบ่ยก่อนเรา,ายัดคณะญาติเราเราจิตนั่นธรรมดาเราใส่ห้องขึ้นคยขึ้นก็ไมีห่าแตนมนน้องปาในธรรมดาอย่างเราไม่ีงานมีงานเท่านั้นคจะเราบ่สะดวกอะไรนอื่นเนาะ

เห็นเพิ่นเห็นเฟิ่์นโพดเห็นเพิ่นโฟนลงเงินเฟซ่อยลูกเอับพี่น้อยข้ามากอะพอดีถึกช่วงนั้นพอดีครบกันหลายหลายคนพอดีจะได้น้องน้องมวยจะได้ละบอออ่นลูกอมใช้อ่านมึงดูมึงจะอ่านอะไรฟังด้วอ่านมึงอ่านอะไรฟังใช่รู้มวย าเหรอกน้องเลยมาอ่านลูกอมมาเนี่ยในน้องอ่านในพังเด้อไปอ่านเป็นนะไม่ต้องมีหรอกอันนี้ต้องออกมากินน้ำเพลินนะแม่ อ้ก <aunque S 2> ินน้อยนัิดเลยนะอ้ก็อิ่มแล้วไอ้กินเข้ามาแล้วพอจะกินโดยอหลายคนพี่น nice ้องอ่สมควรเพิ่นดีกว่าพี่น้องเยพอถอยออกมาจบคลิปเพราะว่ามันยาวพอสมควรแล้วคลิปนี้กับพี่น้องเยก็โอเคเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้กับพิชภาพะการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะเอฟซีที่เขามาเบิ่งมาหับชมพี่น้องเย การเป็น youtube กับจังชี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมาพบหน้าพ่อตาลายคนก็นได้พักทายว่าวกันนัวหัวม้วนตามภาษาคนเคยกันเคยหูจักกันมาเห็นกันอยู่มองทายงานพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้มาวัดสิเก้อพี่น้องเนาะขอจบคลิปลงตรงนี้เลยแล้วกันพี่น้องเอ้ยมาบ้านน้องลูกปลานะมานี้กันพอดีถึงช่วงลายคนพี่น้องเอ้ยก็ บอกภาว่าเบื่อหน้านกันพี่นอ้องเลยยังไกงก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคองมเมนต์พี่นอ้องเลยอ้าคลิปนี้บ่ายบายเดอ้อผิดพลาดกับน้อภัยนำสบายดี